พี่น้อง ผู้ใดเป็นคือข่อยแน่พี่น้องขาทีมจอบแม่ จอบเข้าไปซ่องมึงช่องผู้นั้นจอบเข้าไปซ่องซ่องมึงช่องผู้นี้แม่ เพื่อว่าเขาสิสปอยให้มึงเออเพื่อว่าเขาสิลุดแม่ เออผู้ใดเป็นคือข่อยแน่สายจอบเออ ออกจากช่องนั้นเข้าช่องนี้ออกจากช่องนี้เข้าช่องนั้นแม่ เออวนเวียนอยู่ในหันละหมอลำหันอ่ะสรุปลาไปมาหันเข้าเกือบหมดสู่ช่องเออของคนในวงหมอลำแม่ โอ้ย แม่นตอนนี้หันอุกอ่างเอาแหงพี่น้องค่ะเพราะว่าอย่าง เออบ่ได้รับบ่ได้นอนย้อนสายจอบเออจอบส่องช่องนั้นจอบส่องช่องนี้อยากให้ฮอดวันที่เจ็ดเร็วๆดีผู้ใดอยากให้ฮอดวันที่เจ็ดเร็วๆคือข่อยแน่แม่ข่อยอยากให้ฮอดวันที่เจ็ดนะให้มันจุบให้มันสิ้นไปเออให้มันได้เห็นนะนะอันเราบ่ได้ไปอันรับอันนอนจอบมึงช่องนั้นจอบมึงช่องนี้ อันอันอันผู้โพสต์อันผู้สปอยให้กับสปอยแก้เก่งเออเฮ็ดกระตุ้นความอยากเออกระตุ้นต่อมความเผือกให้ดีดีจังหวะเออระวังเป็นบาปเด้อเออศิลปงศิลปินหั่นพวกแดนซงแดนเซอร์ในวงหั่นสปอยกับสปอยนิดๆหน่อยๆเพราะให้เกิดความอยากเออผู้ทุ่มผู้เฒ่านอนบ่หลับแล้ว เออย้อนอยากหูย้อนอยากฟัง เออเอาฝากสำนี้ล่ะเดี๋ยวสิไปจอบต่อแล้วมื้ออื่นสิมาเล่าสู่ฟังเด้อ กดไลค์กดแชร์ไปเลยถ้าบ่อยากพลาดหั่นเดี๋ยวสิไปทำหน้าที่จอบเออจอบแล้วก็สิมาเล่าสู่ฟัง